ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ค่ะมีความสุขกันทุกท่านนะคะครั้งนี้อาจารย์ก็จะมาคุยให้ว่าในแต่ละราศีเนี่ยมีดาวอะไรโดดเด่นนะคะค่ะอาจารย์ก็ฝากหนังสือดาวใดเด่นปี 2566 ไว้ด้วยนะคะด้วยรักและผูกพัน 0618192756 นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ ค่ะอาจารย์ก็เปิดให้ดูอีกแล้วนะคะความชัดเจนถูกต้องตามหลักการแห่งโหราศาสตร์เลยนะคะใครอยากได้ซื้อไว้นะคะไลน์มาที่ 0618192756 นะคะ ครั้งนี้เราก็มากันนะว่าในแต่ละราศีดาวอะไรโดดเด่นนะคะอ้าวดูอันนี้กันเต็มๆเลย ชัดไหมอ้าวดูเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทีละราศีนะคะในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยดวงดาวหรือตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ80เนี่ยอาจารย์ยังไม่ให้ความสำคัญมากนะเพราะว่ามาแล้วนะคะแต่ก็มีสิทธิ์จะมาอีกเพราะท่านโดดเด่นแล้วก็46แต่46อยู่ในเรือนมรณะแต่ว่าเรือนมรณะที่สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่เดินหน้าแล้วนะคะในเรือนลาภะ4โงลักษ์นี่อาจจะโดดเด่น45 46 56 45 46แล้วก็56นะคะ และดาวที่กุมลัคนาในเวลาประมาณ 15:45 น.เนี่ยคือดาวพระอังคารนะคะซึ่งเล็งกับดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระเกต31แล้วก็39ก็มีโอกาสและอาจารย์ก็ให้ดูตรีโกณธาตุดิน37 72 32และที่เล็งกันนะคะดาวในเรือนปุตตะเล็งกับดาวในเรือนลาภะ25 double รวยเลยเนี่ยนะคะ2552นี่นะคะมีแค่นี้เองนะที่อาจารย์เน้นไว้นะคะส่วนในครั้งนี้ ราศีเมษนะ30 35 38แล้วก็85นะคะ ต่อไปราศีพฤษภนะคะ35 37 36ต่อไปราศีมิถุนนะคะ45 46นะคะต่อไปราศีกรกฎ35 37 27 32ต่อไปราศีสิงห์31 39ต่อไปราศีกัน25เป้งๆเลยนะคะ ต่อไปราศีตุลนะคะเจ้าเรือนคือดาวพระศุกร์ศุกร์สามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่ได้ดวงปทุมเกณฑ์4โงลักมาเลยนะคะ 45 46 56 36 แล้วก็ 19 นะคะ ต่อไปราศีพิจิก จันทร์เป็น 11 แท้แก่ลักษณ์ 21 29 31 39 ราศีธนู พฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อย 46 45 56 57 นะคะ ต่อไปราศีมังกร 57 87 37 ต่อไปราศีกุม 46 19 57 ต่อไปราศีมีน 57 85 87 นะคะ ครบแล้วนะคะ 12 ราศีก็เอาไว้เน้นนะว่าเลขอะไรดาวอะไรที่เด่นมาบ่อยๆ แต่เด่นจริงๆก็คือกลุ่มลัคนาเลข 3 และก็เล็งคือ 19 แล้วเรือนลาภะกับเรือนปุตตะคือ 25 ตรีโกณธาตุดิน 3 7 7 2 2 3 นะคะ แล้วก็ที่เขาจับคู่มาให้ 4 6 แล้วก็ 19 ระวังชุดนี้ดีๆนะคะ 3 1 3 9 1 9 3 5 แล้วก็ 25 นะคะ ค่ะก็ในวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ